สวัสดีครับ
ครับ
ล่าสุดชนะใครไปนะ
เพชรไทยแลนด์ครับ
ล่าสุดชนะเพชรไทยแลนด์ไปที่รังสิต
ครับผม
ล้างตาได้สำเร็จ
ครับผมครับ
ใช่ปะเราแพ้มาที่บุรีรัมย์ก่อนเพชรไทยแลนด์นี่กี่รอบสองรอบเนาะ
ครับ สองรอบครับ
รอบหลังสุดเนี่ย ได้แชมป์ด้วย
ครับ
แชมป์
True4U 118ครับ
118ของ True4U นะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยได้แชมป์อะไรป่ะไม่เคยชิงด้วยใช่ปะ
ไม่เคยครับ ครับ
นี่ชิงครั้งแรกในชีวิตเลย
ครับ
ชิงปุ๊บได้ปั๊บเลย
ครับผม
อาชีพกี่แสนมานะ
50,000ครับ
50,000
ครับ
ไฟต์ต่อไปเจอใครครับ
เจอเพชรมงคลครับ
เพชรมงคล เฮ้ย
ศูนย์กีฬาห้วยต้มครับ
อ๋อนัดต่างศึกต่างสายที่เซียนมวยจัดนี่
ครับผม
ใช่ป่ะโอ้คู่แปลกมากเลยคู่เนี้ย
ครับ ครับ
เออเมื่อก่อนก็คงไม่เคยเจอกันอยู่แล้วอะเนาะ
ไม่เคยครับ
เออเออเออปะปะกะเยอผู้ทรงพลังใช่ป่ะเคยดูเขาอยู่ป่ะ
ครับ เคยครับ
เขากับเราก็พลังเหมือนกันเลย
ครับ
เออเออเออเป็นไงบ้างดูว่าเจอคู่นี้ได้เจอกัน
ก็
สนุกแน่
สนุกแน่นอนครับ
อาวุธอะไรที่น่ากลัวบ้างครับของเขา
ก็เขาแข็งแรงครับแล้วก็มีเตะขามีหลากหลายมีหมัดเหมือนกันครับ
อืม อืมลูกถีบเขาอันตรายสุดเลยนะเขาแล้วก็ถีบอ้วกเลยนะ
ครับลูก ครับผมลูกถีบแกถีบหน้าถีบ
ถีบอะไรนะ <laughs> อ๋อ
อันนี้ครับ
เออเออเออแต่หน้าดูมากคู่นี้แข็งแรงเหมือนกันนะครับของเรานี่หน้ายังอ้วนอยู่เลย
ครับผม ครับผม
แสดงว่าเพิ่งเข้ามาในค่าย
ก็ครับเริ่มทำร่างกายครับ
เข้ามาได้กี่วันละ
ประมาณ4-5 วันครับ
ประมาณ 4-5 วันวันนี้ ช่วงนี้ก็ปลาย ปลายธันวาแล้วก็เดือนกว่าๆ
ครับผม
ถ้านับไปถึง25มกราก็ประมาณเดือนหนึ่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
ครับผม 117 ปอนด์ครึ่งครับ
117 ปอนด์ครึ่งทำไมมีครึ่งด้วย
ไม่รู้เหมือนกันครับ117 ปอนด์จุดห้า
ที่มันติ่งมาครึ่งนี่คือมันบีบเราหรือว่ามันยังไง
ก็ ไม่รู้เลยครับ
เออ บีบไหม17ครึ่งเนี่ย
ก็บีบนิดหน่อยครับ
ถ้าน้ำหนักที่แบบสบายๆ 18ก็บีบนิดนึงแสดงว่าอาจจะบีบเรานิดนึงปล่อยเขาขึ้นมาหน่อยหรือเปล่ามาเจอกันตรง
18 ครับบีบ
catchweight ตรงกลางพอดี
ครับน่าจะเป็นแบบนั้นครับ
แต่ว่ารูปร่างอะไรได้กันเลยเนาะ
ครับ
ปล้ำใครบ้างไฟต์นี้
ก็มีพี่ดิวซิลเล็กไก่ป่าอะไรพวกนี้
มีดีเซลเล็กไก่ป่า ช่วงหลังเรา มีแพ้เพชรไทยแลนด์ชนะ
ครับ
แล้วก็ไฟต์นี้แหละนะครับ6-4ชกไปกี่ไฟต์ น้อยเนาะ น้อยปะ
ประมาณ
มันมีโควิดช่วงแรกๆอ่ะ
ครับ5ไฟต์ประมาณ
5ไฟต์ โอ้ถ้าปีแล้วปี64ถ้าเองชก5ไฟต์ถือว่าเยอะกว่าคนอื่นอยู่นะ
ครับประมาณ
ถึงไหม
4-5 ไฟต์นี่ครับประมาณนี้
4-5 ไฟต์โดยประมาณ
ครับ
เอาพิกัด 117.5 ทำทั้งหมดกี่โลครับพิกัดนี้
ประมาณ5 โล6 โล
ประมาณ 5โลน้ำหนักปล่อยเราเท่าไหร่ล่าสุด
130ครับ
กี่โล
ประมาณ59 60ประมาณ
ขึ้นมาไหมหรือว่าเท่าเดิม
ก็ เท่าเดิมครับ
เท่าเดิมน้ำหนักปล่อยประมาณนี้เนาะ59 60สูง
167ครับ
อายุ
19 ปีครับ
อุบลเนาะ
ครับ
อำเภอ
ตะการพืชผลครับ
ตะการพืชผลเอาฝากแฟนมวยหนะครับคู่แปลกวันที่ 25เลย
ก็ ฝากพี่น้อง เซียนมวยทุกคนครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นแรงใจให้ผมด้วยครับผมสู้แน่นอนครับเดิมพัน1 ล้านบาทด้วยครับ
ฮะเอ้าจริงเหรอ
ครับ
อ๋อมีเดิมพัน1 ล้านบาทด้วย
ครับผม
ไปกลับ1 ล้าน
ครับ
ข้างละ500,000
ครับ
หรือว่าข้างละล้าน
แต่ว่าเซียนน้องบอกวันนี้บอกข้างละล้าน2 ล้าน
อ๋อไปกลับ2 ล้านเลยเหรอข้างละล้านเออพี่แบ่งสัก500,000ไหม ไม่เอา <laughs> โอเคขอบคุณครับ